สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ map Anime Vanguards นะครับ เออ เราห่างหายกับแบบนี้ไปสักพักนึงเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้มีอะไรให้ดูเยอะแล้วนะครับ การที่พี่ไม่ได้ทำคลิปจากที่เขามี sneak มาเลย เพราะว่ามันมีอะไรให้เราดูน้อยเกินนะครับ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเนาะ แบบ เอ้ย มาทำคลิปทีนึงก็ เอ่อ มาให้ดูแค่นิดเดียว แต่ว่าตอนนี้เขาพอจะเพิ่มมาเยอะในระดับหนึ่งแล้วก็เลย พามาดูกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ที่เขาประกาศไว้ว่าเขาผิดสัญญาที่เลื่อนเปิดนะครับ เขาเลยทำการ มาเปิดเดือนนี้นั่นเองเนาะ เออเลื่อนเปิดเปิดเดือนนี้แหละ แต่ก็เดือนนี้ก็ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจากที่ดูตอนนี้อาจจะได้ใกล้ทดสอบแล้วนั่นเองอย่างที่บอกไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตั้งแต่ที่เขาประกาศเลื่อนเปิดเนี่ยเขามีอะไรมาบ้างนะครับ มาบอกอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลยนะครับที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของไอ้ cash cash hole นะนะครับ cash o o นะครับ น่าจะ o ไม่ใช่ hole นะครับโทษทีนี่เขาบอกว่า gameplay sneak soon very soon อะไรนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่โผล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ หก เดือน หก แล้วตอนนี้วันที่ สิบแปด เดือน หก แล้วก็ยังไม่โผล่มาครับในส่วนของ Sneak Gameplay นะครับ แล้วก็ Sneak Gameplay จะมาพร้อมกับวันที่เปิดปล่อยปล่อยเกมอีกทีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจะมาแบบนั้นเลยนะครับ ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วจากที่ดูเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่าทำไมถึงคิดบอกว่าใกล้เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นเรียกว่า sneak ของเกมนะครับ ว่าเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้มาเขาทำ hitbox มอนอยู่นะครับเห็นไหมไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็จะให้เข้าวงนะครับ ก็คืออ่าในส่วนของ hitbox น่ะมันจะมีเป็น เรียกว่าเฉพาะตัวมอนเลยนะครับ ว่าเอ้ยมอนตัวนี้ hitbox จะขนาดไหนเนาะอ่ะเพราะว่าตรงนี้นะครับเขาบอกไว้ว่าในหลายๆ map ของที่เป็น Tower Defense Game เนี่ยได้ทำการให้มันเป็นแบบนี่ only use the center of model hitbox นะครับก็คือไอ้หลายๆ map เนี่ยเขาทำแค่ hitbox ตรงกลางของตัวมอนไว้ก็คือไอ้จุดแดงๆตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นจุดตัวมอนเนาะแต่ว่าเกมเนี้ยเขาขยายใหญ่ตามตัวขนาดตัวมอนนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่ามี hitbox แค่ใต้เท้าของมอนเนาะเออเผื่อแม้ใครไม่เข้าใจก็ ถ้ามีมอนตัวใหญ่มานะครับแล้วแขนมันยาวอ่ะแบบมีหลายแขนมีหัวหลายหัวมีหัวยื่นออกมาอะไรเงี้ยไอตัวในส่วนของ hitbox ตัวนั้นนะจะนับหัวด้วยนั่นเองนะครับจะไม่ได้นับแค่ใต้เท้าหรือว่าใต้ ใต้จุดกลางแกนของมอนนั่นเองเนาะอ่ะใครไม่เข้าใจไหมตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นจุดศูนย์กลางที่เขาบอกไว้นะครับแล้วไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นขนาด hitbox มอนนั่นเองเนาะยิ่งมอนตัวใหญ่ hitbox ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับถามว่ามีผลต่อเกมบ้างไหมถ้าเป็นในความเอ่อ advance ขึ้นไปอีกนะครับในระดับสูงเนี่ยมันมีผลมากๆเพราะว่าถ้าเป็นมอนในหอนะครับเวลามอนเนี่ยมันวิ่งเข้ามาในจุดที่ Circle เอ วี เราตีถึงนะครับมันจะตีโดนด้วยนั่นเองเนาะแต่ถ้ามันเป็นแบบเก่าก็คือมีแค่จุดเล็กๆจุดเดียวที่อยู่ตรงกลางแกนมอนเนี่ยบางทีถ้ามอนมันยังไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่โดนตีนั่นเองอ่ะในอนาคตก็จะมีผลแบบนี้ประมาณนี้อันนี้เผื่อใครไม่เห็นภาพนะครับอาจจะไม่ได้ยกภาพตัวอย่างมาให้ดูเพราะไม่มีนะฮะไอ้พวกภาพเกมเก่าๆมันหายหมดแล้วขออภัยด้วยเนาะอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับตรงนี้เขาก็จะประกาศไว้หลายๆเรื่องเลยแต่พี่ขอไม่อ่านเพราะมันไม่มีอะไรนะครับก็คือเขาตอนนี้เขาพัฒนาหลายๆอย่างนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาทำนู่นทำนี่ทำเรื่อง mechanic บอส mechanic มอนอะไรพวกนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่ในส่วนตรงนี้เนาะนี่อันนี้เราอ่านแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ ก็คือพวกบอสที่มันตีตีมอนอะไรแบบนี้มีพิเศษอาจจะเป็นมอนแอร์มอนรีเลือดมอน ตีโจมตีกับมอน stun มอนตี slow อะไรเงี้ยมันปรับแล้วนะครับตอนนี้พร้อมประมาณเสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแสดงว่ามันใกล้เสร็จแล้วนั่นดีอ่ะส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการ test bug นะครับแล้วก็ไอ้พวกเอฟเฟกต์การโจมตีของ unit นะก็จะเริ่มเพิ่มเข้ามาเพิ่มขึ้นอีกหลายๆตัวนะครับอาจจะทำใหม่ในบางส่วนด้วยนะอันนี้จากที่ดูดูมาเนาะอ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเขาก็จะดูบอกนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ตัวนี้เขาแอบมาวีนิดนึงก็คือหยุดการที่ ดี เอ็ม มาถามเรื่องว่าเอ้ยเกมเปิดเมื่อไหร่นะครับเขาบอกไว้ว่าเมื่อไหร่ที่มันเปิดเดี๋ยวมันก็จะเปิดเองเนาะอันนี้ประกาศไว้เมื่อตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้นะครับก็คือเมื่อวันตอนคืนก็ก็คือเมื่อคืนนั่นแหละเออ นี่ครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่จากที่ดูนะครับอันนี้แอบเป็น sneak gameplay ได้เหมือนกันนะอ่านี่นะครับเห็นไหมมีอีคิดโผล่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรูปเพชรกับรูปทองนะครับที่ในด่านที่เราจะได้เนาะ ยู ไอ เราจะเห็นได้ว่ามันเหมือน Anime Adventure ที่เป็น วี สอง เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นภาคสองเลยก็ได้นะแต่ว่ามันมาแค่ dev นะครับตัว Owner ไม่ได้มาด้วยนะครับหรือว่า Owner อาจจะย้ายร่างมาก็ได้นะอันนี้อาจจะเป็นสคริปต์กับสเตย์ก็ได้นะครับคุณโคโรโบกับคาสโอ้โหนี่นะฮะเออ <laughs> ก็ไม่แน่เนาะในส่วนของ dev aa เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับในบางส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็น Tester Moderator ไอ้ Senior Senior อะไรเนี่ย Moderator ก็เพิ่มมาด้วยนะครับใครอยากรู้ว่าใครเป็นใครบ้างลองไปส่องใน Discord Anime Adventure ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงใครอยากให้พี่ทำคลิปแยกเอ้ยพี่ Sneak ไอ้ไอ้ dev aa เนี่ยมาเยอะจริงไหมพาดูหน่อยเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับแล้วก็ในวันที่ยี่สิบแปดเดือนห้าที่เขาเลื่อนเปิดนะครับเขาจะมีเป็นการแก้ lag ด้วยอ่ะบางคนเนี่ยเอ้ยพี่แบบถามถามมาเยอะเลยนะครับว่าเกมเปิดจะเป็นยังไงทั้งที่เกมมันยังไม่เปิดนะแต่พี่ก็เดาๆไว้ให้ได้นะครับก็คือ ใน Anime Adventure เนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีสคริปต์ที่ทำให้เซิร์ฟ lag โดยที่เราสามารถ lag มอนโดยที่ให้มอนมันยืนอยู่กับที่เหมือนมันอยู่ยืนอยู่กับที่อ่ะนี่เห็นไหมอันนี้คือจากที่เขายังไม่แก้ในเรื่องของ ping แล้วมอนมัน lag เนาะเห็นไหมมอนมันจะเดินแอบเดินดูช้าบ้างเร็วบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้เขามีแก้ไว้ด้วยนะว่า ping ขึ้นเท่าไหร่ ก็จะทำให้มอนเนี่ยเดินปกติเนาะนี่นะครับก็ถือว่า เรียกได้ว่าเป็นข้อดีไหมก็ไม่รู้นะครับหรือว่าจะเป็นข้อเสียก็ได้เนาะ นี่อ่ะประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นส่วนของ sneak เนาะแล้วต่อมานะครับอันนี้เขามาโพสต์ไว้บอกว่าไอ้คนมันมีคนพิมพ์นะครับว่าทำไมโพสต์ในวิดีโอด้านซ้ายเนี่ย ping มันเยอะแล้วทำไมมอนมัน lag ขนาดนั้นแต่ว่าเขาลืมดูว่าด้านขวาเนี่ยคือเขาแก้ lag นะครับเออเนาะเออช่างมันนะตรงนี้ช่างมันเนาะแล้วก็มีเป็น sneak ของโมเดลเป็นโอบิโตะนะครับใช่โอบิโตะไหมเออใช่สิโอบิโตะนะครับอ่ะก็เรียกได้ว่าดูดีเลยนะครับอ่ะมาต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ stat reroll นะครับหลายคนถามว่าเอ้ยพี่ มันมี stat reroll ไหมมีนะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของไอเทมเอาไว้รีด้วยเขา sneak มาแล้วนะสองอันนี้นะครับไม่รู้ว่าลบไปหรือยังเนาะเป็น อ่า restat เป็นการ์ดนะครับถ้าจำไม่ผิดจะเป็นการ์ดนะเป็นการ์ดหลักกับการ์ดรองนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนการดู info นะครับ info info เนาะเออ พออันเนี้ยอันไม่อันนี้ไม่ได้เอ่อรู้สึกว่าโยนความผิดให้ Defender นะครับก็คืออ่าไม่ได้ใส่ร้ายนะ อ่ะตั้งแต่ที่มี Sneak Info ของเกมนี้นะครับ Anime Vanguards พอ Sneak เนี้ยปล่อยมาได้สักพักหนึ่งใน Anime Defender patch ล่าสุดเลยนะครับเราสามารถดู Info ของคนอื่นได้เหมือนกันเนาะ Info คืออะไรคือข้อมูลของคนคนนั้นนะครับว่าจะเล่นกี่เกมมี unit ประมาณเท่าไหร่เล่นชนะกี่ครั้งเพชรเคยใช้ไปเท่าไหร่ อยู่ดีเกมนั้นก็เพิ่มเข้ามานะครับในระบบ trade นะก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมเพิ่งเพิ่มเนาะอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแล้วจะเป็นการ Evo นะครับอันนี้ประกาศไว้วันที่สิบห้าเลยเมื่อสามวันที่แล้วเองนะครับเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนี่เลยนะครับนี่เป็นการ Evo อีกริดนะบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับเราดูกันสักนิดนึงเนาะ นี่เห็นไหม ปุ๊บ นี่ในนี้มีบอกด้วยว่าเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการโจมตีใหม่เป็น Shadow Fall Slam นั่นเองนะครับ ไอ้แบบโอ้โหโคตรเท่นะครับมี trait บอก sub trait แล้วก็ Ascension บอกด้วยแสดงว่าตัวรับมีโอกาสทำ Ascension ได้การ Ascension ใช้ประมาณหกตัวถึงเจ็ดตัวนะครับถ้าจำไม่ผิด Attack Speed Range เหมือนจะไม่เพิ่มหรือเปล่ามีให้บอกมีมีให้ดูไหมเอ่ยไม่น่ามีนะครับตรงนี้ แต่บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆนะครับส่วนตัวพี่คิดว่าถ้าโดนลิขสิทธิ์ทีนึงก็ลาก่อนอีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะโดนไหมนะครับช่างมันและในล่าสุดนะครับเมื่อล่าสุดเลยก็คือล่าสุดแบบสุดๆเลยก็คือเมื่อวานนี้เอ้ยเมื่อวานซืนสิเออเมื่อวานนี้นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นตอนคืนครับช่วงตีสองของเมื่อวานนี้เออ feel วันนั้นนะครับอ่ะมันมีการ sneak ออกมาเพิ่มอีกก็คือในส่วนของการโจมตีมอนจากบอสนั่นเองเห็นไหมอันนี้คือ mechanic ที่เขาบอกว่าทำเสร็จไปในส่วนหนึ่งแล้วนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ อ่าแอนิเมชันที่ unit เราจะรับการโจมตีนั้นมานั่นเองนะครับโอเคเนาะนี่ประมาณนี้เห็นไหมโคตรเท่นะครับตัวนี้เนี่ยเอ่อ <laughs> Movement Feature เขาอาจจะยังไม่ได้ทำแต่ว่าการโจมตีบอกเลยว่าเท่มากนะครับแล้วก็อาจจะรองรับในส่วนของ หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส ขึ้นไปที่เกิน หกสิบ เอฟ พี เอส เนาะอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีของมอนใน Double Dungeon นะครับใน TikTok ลองไปดูกันได้นะครับมันจะเป็นการโจมตีแบบควงก็คือมัน stun รอบตัวอีกไอตัวเนี้ยมันจะตีระยะไกลนั่นเองนะครับเห็นไหม นี่แล้วก็จะมีวงแดงๆด้วยถ้าว่า ถ้าเราวางมอนชิดกันมันอาจจะโดน stun แบบลูกโซ่นั่นเองนะอันนี้ก็คือ <laughs> ถ้าบอสมันออกมาอย่างนี้ก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะครับโดน stun slow เอ้ยโดน stun slow แล้ววะโดน stun ยิงยิงยิงอย่างเดียวนะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับตอนนี้เกมก็น่าจะเสร็จไปได้สักพักแล้วแล้วก็เขาบอกว่าให้เราไม่ต้องไปสนใจในส่วนของ Freezer เคลื่อนไหวนะครับแบบการเคลื่อนไหวของ Freezer ที่มันเดินนะครับเขาจะแก้ทีหลังเนาะ <laughs> บอกเลยว่า รอตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลยนะครับ พี่คิดว่าน่าจะใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ Sneak ไม่ใช่ Sneak สิ gameplay บวกกับวัน release หรือว่า release ไม่ใช่ release สิพูดผิดนะครับ release นะฮะติด R release แบบปั่นๆไปจนติดไปเลยนะฮะอันนี้ขออภัยจริง ถ้าเขาให้ test เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะรีบมาอัดคลิปให้ดูนะครับ ถ้าเขาให้ดูนะ ถ้าเขาไม่ให้ดูก็อาจจะมาเป็นแบบรีวิวนะครับ gameplay เบื้องต้นให้ฟังแล้วกันเนาะโอเค อาจจะแอบรูปแอบรูปมาให้ดูนิดนิดนึงนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับพอเป็น sneak ให้พวกเราไปเนาะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเขาจะให้ test เมื่อไหร่จากที่เอ่อตอนนี้ไม่มีประกาศอะไรใน content creator เลยนะครับ มีแค่โลโก้ใหม่ในส่วนของ Anime Vanguards นะครับเออก็ดูจะดูดีแต่มันดูแปลกๆไปนิดนึงนะในส่วนของโลโก้ใหม่นะครับเผื่อใครถามว่าเอ้ยพี่ content creator มีอะไรพิเศษไหมไม่มีนะครับ แล้วก็ใครอยากดู sneak ก่อนใครให้เราเข้ามา boost เซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะได้เป็นยศพิเศษที่สามารถมีช่องอีกช่องหนึ่งที่เป็น booster sneak เราจะดูอย่างอื่นได้อีกนั่นเองเนาะจริงๆพี่มีอย่างอื่นอีกให้ดูแต่ว่าขอไม่เพิ่มไม่ไม่ไม่โพสต์เข้ามาแล้วกันเพราะไม่ได้มียศพิเศษนะครับ ไม่อยากเอามาจากของใครด้วยนั่นเองเนาะเอาเป็นว่าดูแค่นี้กันก็พอเนาะแต่ถ้ายังไงเนี่ยเขาปล่อยวัน release เมื่อไหร่เลย release นะฮะแล้วก็ sneak gameplay มาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพามาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ